นี่หาวสวัสดีค่ะ พวกเราแก๊งหนีเมินเคออ้ายนะคะ จากโรงเรียนศีขรภูมิพิสัยจังหวัดสุรินทร์ค่ะ ยังไงก็ขอคะแนนเชียร์คะแนนโหวตจากเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนขึ้นมา อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิกวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนนี่ bye bye เรื่องสิว love จริงๆ One two one two three วนวนเฮเฮเฮเฮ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  พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที ใจเย็นกันแดนซ์รบกวนด้วยพลังเพลงฉันมั่นใจฉันมั่นใจกล้าเผยตัวตนขึ้นมา อาศัยนี่มันสิวเสี้ยนหมดสิกวนรูขุมขนกระชับหน้าเนียนนี่ bye bye เรื่องสิว love จริงๆ One two one two three วนวนเฮเฮเฮเฮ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  พอเคลียร์ทุกปัญหาไว้ที